น้องเบลบ่รู้สึกสักอย่างแล้วนะ คือนอนเฉยๆนิ่งๆเนาะหมอเปิ้นผ่าสมองเนาะ แล้วก็ไปเปิ้นก็ใส่เครื่องใส่หยังอู้หยังบ่ได้สักอย่างละ แบบมีความรู้สึกละ แบบนอนหายใจอย่างอย่างเดียว ไม่ได้ถามไม่ได้อู้ไม่ได้หยังสักอย่างอะไรกะ น้องเบลเป็นลูกแม่เป็นคนที่สอง เจ้า น้องเบลไปติดไปทำงานมาแมลงเนาะ แล้วมาเกิดอุบัติเหตุแล้วแม่ก็ใจหูเนาะ ลูกมาแม่เจ้าเปื่อนมาบอกเนาะ ว่าน้องเบลเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวนี้อยู่โรงพยาบาลสวนดอกเองอะ ไผถามอย่างอย่างแม่จะงงหมดเลยอะมัน ความรู้สึกของแม่เนาะ เพราะว่าลูกเบากำลังได้ทำงานอย่างเงี้ยกะ เนาะ อายุน้อยอยู่อ่ะ แล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย แม่อยู่โรงพยาบาลเจ็ดวันเนาะ แล้วก็ที่นี่ป่อก็ไปเดินไปแล้วก็ไปอ่านข้างฝาอ่านอย่างเงี้ยกะ ป่อก็มาอู้ให้แม่ฟัง ว่า ถ้าว่าลูกเขาเนี่ยทั้งสมองอย่างมาดีแล้วเนี่ยถ้าเขาตัดสินใจ ถ้าว่าเขาบริจาคเนี่ย ลูกจะได้บุญอีเนาะป่อว่าอีเนาะ ก็เลยตัดสินใจ บอกให้ตังโรงพยาบาลว่าแม่บริจาคอวัยวะทุกส่วนเลย บริจาคไปเหี่ย เนาะ น้องเบลก็เป็นบุญของมันอะ มันจะอู้มันจะ ตอบแทนบุญคุณแม่มันบอกนะถ้าผมทำงานนี่เสร็จนะผมจะไปบวชให้แม่เจ็ดวันไหวเนาะ แม่ก็ว่าไม่ต้องบวชต้องอย่างอะ แม่บริจาคอวัยวะทุกส่วนให้ทาง Suandok เป็นช่วยเหลือคนเนาะ มันก็ว่าช่วยเหลือคนได้แปดคนเนาะเออได้บุญนักบุญหนาแล้วเนาะ แม่ว่า ดีขนาดอะ คนแปดคนน่ะที่ได้รับความช่วยเหลือเนาะ เพราะว่าต่อชีวิตของเปิ้นไป เนาะ อย่างเหมือนกับแม่ได้ต่อชีวิตเนี่ย นะคะ เนี่ยตัวสร้างบุญสร้างกุศลเนาะ คือแม่เดี๋ยวนี้แม่ได้ อุ้มบอก อะไรของมันได้หลายปีอ่ะมัน เดี๋ยวนี้ถ้าหันหน้าก็มันก็ไม่ได้อ่ะ น้ำตาอย่างมัน ตอนแรกแม่เป็นเบาหวานความดันเนี่ย แม่ก็ขายข่วงแม่ไปเรื่อยๆเนาะ อยู่หั้นวันหนึ่งแม่ก็มาเป็นกระทันหันเลย กินข้าวบ่ได้กินหยังบ่ได้รับบ่ได้แม่จะอาเจียนอย่างเดียว เป็นกระทันหันแม่ก็ ฮ้องรถกู้ภัยมาเนาะ รถกู้ภัยมาเข้าสวนดอกเลย พอดีวันที่เจ็ดเนี่ยเพิ่นเอาแม่ไปฟอกไต แล้วหมอก็บอกให้แม่ว่าเนาะ ว่าแม่เป็นไตเนอร์เนี่ย เขาอยากได้ไตใหม่เนาะ แม่ขอให้ได้ไตเตอร์แม่ขอให้ได้ไตเตอร์แม่จะไม่ได้ทรมานแม่ขี่รถเครื่องเนาะกลางวันก็ฝนตกฟ้าฮ้องฟ้าผ่าแม่ขี่รถเครื่องไปคนเดียวแม่ขี่รถเครื่องไปฟอกเมืองพานนะ โทรมาแม่ก็ ใจดี มันต้องให้อย่างเดียวอ่ะแม่ ได้มาเดี๋ยวนี้แม่ก็สมบูรณ์ทุกอย่างเนาะแม่ไม่ได้ฟอกไตปีปลายแล้วเนาะเดี๋ยวนี้นะ โอ้โอ้ดีใจ จนบอกบ่ถูกใจมันถึงเต่าบ่เป้าเต่านี่เนี่ยมันถึง แม่ ให้อย่างเดียว ความรู้สึกแม่นะ มันมันดีทุกอย่างเนาะใส่ไตใหม่มาแล้วอ่ะมันเหมือนปกติอ่ะ แม่ออกมา มัน สบายอ่ะ แม่ก็ทำบุญให้เจ้าของไตแม่พูดว่าจื้ออย่างอย่างอย่างรู้สึกอย่างอ่ะ แม่ทำบุญมาเต่าเดียวเนี้ยทำบุญให้ตลอดเลยเจ้าของไตอ่ะ แต่บ่ฮู้ว่าเป็นชื่ออย่างบ่ฮู้ว่า อย่างยังไดเนาะ เกิดปาฏิหาริย์แต่ อยู่ดีๆแม่ มามีชีวิตใหม่แห่งกรรมอ่ะ ทั้งๆที่แม่โอ้ยแม่ป่วยแม่บ่สบายแม่ ทรมานเนาะฟอกไตนี่นะ ธรรมดาว่า จะได้สองวันละแม่จะเดินขึ้นบันไดนี่เกิดจะไม่ได้แล้วนะแม่เหนื่อยล้าแข้งขานี่โม่ตอนฟอกไตอ่ะ ปาฏิหาริย์ของแม่แม่ได้ใส่ไตใหม่นะกลับมามีแฮงกลับมามี สมบูรณ์อย่างทุกอย่างเนี่ยมันใกล้เรือนเคียงอย่างเดียวนี่ ปีน้องปลุงนี่เปิ่นก็ไปบริจาคร่างกายสวนดอกหมดเลยเนาะ แม่จะให้ขอให้คนที่มีจิตใจเนาะที่อยากทำบุญทำกุศลเนาะสร้าง อย่างว่ามีลูกเลยเนาะถ้าเกิดมีลูกมีอย่างที่เป็นเป็นแบบแม่เนาะ อยากให้เปิ้นช่วยเหลือเนาะ ตั้งโรงพยาบาลเปิ้นก็คนไข้ก็มีนักเนาะ บ่ถ้าไปกึดอย่างสักอย่างเลยบ่ต้องไปกึดที่ว่าเกิดไปจัดหน้าลูกจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้บ่กึดสักอย่างแม่บ่กึดสักอย่างอะ แม่บริจาคด้วยใจแต่แต่อะ แม่ตัดสินใจบริจาคแม่ก็คือบริจาคอย่างนั้นอะ แม่บ่หวังผลตอบแทนนี่แม่จะบ่อย่างสักอย่างอะ ช่วยเหลือเปิ้นไปเนาะ ขอให้ช่วยเหลือเปิ้นตั้งโรงพยาบาลเนาะ ไผที่มีลูกเหมือนแม่เด้อเนาะ